ไปลุยกันต่อครับทุกคนนะ ก็มาที่คฤหาสน์ของพวกเมนเดสนะครับ นี่พอมาถึงแล้ว ครับสองพี่น้องเล่นหมากรุกกันเฉยเลยทีเดียวเชียวครับนี่โอ้ยมึงกินกูกูกินมึงอยู่นั่นเองครับ
The rear guard advances, unstoppable.
พอเรามาถึงแล้วครับ มีอะไรช่วยไหมลูกเพ่
So, you are finished.
ไม่มี so sorry ด้วย
Yeah. Diego,
นะ
they are finished.
พอดี
Qué bueno.
ตอนนี้นะพี่ น้องอย่างพวกเราก็ต้องขอบคุณพวกแกสองคน
And none of us dead. The civilized life of gentlemen.
มากเลยนะแต่ช่วยกรุณาย้ายตูดออกไปจาก
We have our money,
เมืองนี้นะแล้วก็ไม่ต้องกลับ
so you are free.
มา
You must leave town, of course,
และเงินทุกบาททุกสตางค์สินทรัพย์ของพวกแก
and give us control of your other interests.
ด้วยมันก็จะตกเป็นของ
What?
เรายกให้พวกเราซะ
But you, your families,
ด้วยความเคารพได้โปรด
no one will die.
ตามนั้นแหละนะ
This is fair.
เข้าใจนะ
Fair? Oh, yeah, if you think getting screwed in the ass and then paying for it is fair,
<laughs> แลนแวนถึงกับเงิม นะครับ มึงพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
then it sounds like a great deal.
บ้า เหรอเนี่ยมันไม่ยุติธรรม อย่างยิ่งเลยนะ
I find your attitude and your language terribly distasteful.
ครับเฮ้ฟังนะ ไอ้สองพี่น้อง
Hey, hold on, hold on, hold on. Listen, hey, Mister Mendez.
เราต้องให้พวกแกออก จากเมืองนี้
Listen, I...
เพราะว่าพวกแกสองคน
We have done a lot of things for you.
น่ะเป็นปัญหา
We kept up our end of the bargain.
ต่อผู้ บังคับ ใช้กฎหมายก็คือตำรวจ
Now you want us to give up our interest?
นะ
You came to my town.
ถ้าพวกแก อยู่เมืองนี้
You run around like a maniac.
ฉันรู้สึกว่าพวก แกคงไม่ได้มีชีวิต
You bring the police and the D E A into my life.
รอดแล้วนะฉันก็ช่วยพวกแกนะเนี่ย
And now I want you gone.
มันไม่แฟงกันเหรอ พวกดี
You're very lucky you're not dead.
เอ จะมาจับพวกแกหรือ อาจจะมาฆ่าก็ได้
Hey, listen, I made a ton of money for you.
นะ ส่วนวิกเตอร์ก็บอกว่า
Money I didn't lose.
พวก เราน่ะไม่มีทางยกเงิน
And now,
ทั้งหมดให้กับพวกคุณหรอกครับ
you're done. You're obsolete.
ใช่ เราไม่มีทางยกให้เด็ดขาดอ้าวและทีนี้ครับนี่เกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นนะครับ
Look out, Vic, the mule! Squirming.
ทั้งวิกกับแวนก็โดนตื้บไปครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับทุกคนนะแค่สลบเท่านั้นแหละนะ และทีนี้เราก็จะมาโผล่ที่คลังน้ำมันแถวโรงเรียนนานาชาติไม่ใช่สิสนามบินนานาชาตินะครับทุกคนนะอืม
Oh, where are we? No place good.
สนามบิน นานาชาติเอสโค
I think we outlived our usefulness to the Mendezes.
ปานะครับนี่แวนก็บอกว่าเราน่าจะหมดประโยชน์
You!
กับพวก เวรนั่นแล้ว
Shut up!
ซึนนะอืมและทีนี้ครับ
Hey, they're waking up.
พวกเมนเดสครับมันก็จะมาเก็บงานนั่นเองครับเอ้ารออะไรตายสิวะอืมถ้ายืนคุยกันอยู่นะครับ
Let's get this done quick. Screw this!
แต่ถ้าว่าไอ้คนที่ตายนะครับก็คือลูกน้องของเมนเดสครับมันทำปืนลั่นใส่วาล์วน้ำมันนั่นเองครับ จังหวะนี้ครับและทีนี้เราต้องไปช่วยแวนนะครับเพื่อหาทางออกนั่นเองครับนี่แวนมึงพุ่งไปทางไหนก็ได้ทำไมมึงต้องพุ่งไปทางนั้นวะเนี่ยลำบากพี่ชายอีกแล้วและทีนี้ครับเราต้องหาวิธีไปช่วยแวนครับและในระหว่างทางนั้นแน่นอนครับ เจอกับพวกลูกน้องของเมนเดสด้วยนะมันก็หาทางออกเหมือนกันนั่นแหละนะอืมนี่เลย <laughs> มันหาทางออกไปด้วยนะครับอืมแล้วเราก็เจอพวกมันแล้วก็จัดการไปนะครับและในภารกิจนี้ครับเราต้องยิงวาล์วให้ครบสามวาล์วครับแล้วก็ขับรถไปรับแวนนั่นแหละนะครับแล้วเราก็นำตัวแวนออกมาครับแต่ถ้าว่าฉากจบมันแปลกๆป่ะทุกคนนี่ไงให้ป่ะผมขับรถเหยียบแวนเฉยนะครับโอ้ก็คือในฉากจบภารกิจนี้มันมีสองแบบนะครับอีกแบบหนึ่งโคตรเท่นะครับแต่ผมได้แบบไม่เท่เฉยเลยนะครับ
Great.
นี่เราก็บอกว่า
Now we're at war with the Mendez brothers.
เยี่ยมมากเลย
It's all cool, bro.
ตอนนี้เราน่าจะต้องประกาศสงครามกับไอ้พวกพี่น้องเมนเดสแล้วนะเราต้อง
I'm a man with a plan. <laughs>
กลับไปแก้
Just give me a little time.
แค้นพวกมัน และในภารกิจต่อไปครับเป็นภารกิจรวมพลอาเวนเจอร์นะครับนี่ก็คือรวมพลญาติเก่าของเรานะครับเพื่อที่จะไปแก้แค้นพวกเมนเดสนั่นแหละนะครับพอเราเข้ามาเจอกับแคทซิดี้นะครับที่กำลังรำไทยกันอยู่นะครับนี่ว่าไงสหายวันนี้เราจะมีปาร์ตี้ฉันก็เลยมาจุดดอกไม้ไฟให้โดยการใช้ปืนนี่แหละนะแล้วก็ถามหาแวนนะครับและเปิดประตูมาเจอกับลุงโรบิน่าเฉยเลยนะครับนี่ฉันจะมาช่วยเหลือแกนะไอ้หนุ่มเอ๋ยแวนเรียกฉันมานี่ และนายก็โตขึ้นมากเลยนะฉันคิดว่าโตทุกอย่างนะยกเว้นข้างล่างของนายเนี่ยโอ้โหขนาดนั้นเจียวเนี่ยอย่ามาเล่นนะลุงอ่ะทีนี้ทุกคนมาพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนี่ Lance Vance ก็บอกทุกคนนะครับว่าวันนี้นะเราจะไม่ได้มา
Help out.
งานปาร์ตี้กันนะพอดีพวก
Did I do wrong again?
เรานี่
No, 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 man. For once you did very right.
รวมพล สหายเก่าเพื่อไปจัดการไอ้เมนเดสกันนี่และวิกก็เข้าใจนะครับโอเค
Let's go deal with these pricks.
นายทำดีไปปาร์ตี้กันเถอะพวกเรานี่ทีนี้ครับเราก็มา
We should spread out and cover as much ground as we can.
ขึ้นรถนะ ครับและแต่ละคนนะครับ
Let me know if you need any help.
ก็จะ
Wait up.
กระจายไปยัง จุดต่างๆนะครับของธุรกิจ
I'm gonna need some serious artillery for this gig.
ของพวกแลนแวนนั่นแหละนะครับนี่ก็คือให้ทุกคนน่ะ
Hello, Mister M four
ไปช่วยกันหลายๆที่เนาะ
M four,
ไปลุยพวกมันเลย motherfucker
motherfucker. That's right.
แลน แวนนี่
Let's go.
<laughs> เหมือนจะห้าวตลอดเลยทีเดียวเชียวครับทีนี้นะเราก็ต้องไปปกป้องธุรกิจ ของเรานั่นแหละนะครับนี่ครับรถไปตามเมืองเรื่อยๆครับทุกคนนะก็มีหลายจุดนะครับที่เราต้องจัดการนะครับ
Do you know where you're going?
นี่
My name is Lance Vance.
พอมาจุดแรกครับมัน ก็เป็นเหมือนภารกิจที่เรา
It's time.
ต้องปกป้องไอ้คลับของเรานั่นแหละนะอืม
Simon says, eat lead and play dead.
นี่ครับแล้วก็ยิงให้หมดครับอย่าให้เหลือซากนะ
Wanna play?
ครับ นี่มีหลายจุดมากๆเลยนะครับภารกิจนี้
May as well. I'm the Lance Vance.
เล่นโคตร
Ain't nothing can hurt
นานนะครับเพราะว่าธุรกิจเราเยอะนะเหมือนเราจะควบคุมธุรกิจใน
me.
Vice City ไว้หลายที่มากๆเลยนะครับถ้าเรายิ่งยึดหลายจุดนะครับก็ต้องยิ่งปกป้องเรื่อยๆในระหว่างเล่นเกมนะครับทุกคนนะพอยึดธุรกิจเสร็จนะครับแลนแวนก็บอกเรานะครับว่าได้รับข้อความ
I just received a message from Umberto and Phil. They've been kicking asses just like us.
จากอัลเบโดและฟิลแล้วว่า พวกเขาเตะตูดพวกมัน
You mean we did it?
เสร็จเรียบร้อยเหมือนกับพวกเรานี่แหละนะ
We won? Yeah, the Mendez brothers can kiss my ass.
ส่วนเราก็ถามนะครับว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่ แลนแวนบอกว่าจริงแน่นอนอยู่แล้วพี่
They thought they could take us down.
ชาย
This ain't over yet.
และพวกพี่น้องเมนเดสมันจะทำ
They're finished.
อะไรเราไม่ได้แล้วพวกเรา
We should take the fight to them, and I know
ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้
just the man to make it happen.
นี่ส่วนเราก็เฮ้ยใจเย็นเด้น้องมันก็เดินไปนะครับไม่ฟังเราเลยทีเดียวเชียร์ และในภารกิจต่อไปครับมาหา Lance Vance นะครับนี่วิกเตอร์มาถามแลนแวนนะครับว่าคุณหลุย
Hey, Vic.
จะออกโรงพยาบาลวัน
Is Louise still in the hospital?
ไหนเอ้ากูจะไปรู้เหรอเนี่ยกู
Yeah, but she'll be getting out soon.
ไม่ใช่แฟนมันเนี่ย
That's good. Look, we got a big deal coming down today.
และแลนบอกว่ามัน ไม่ใช่ เรื่องใหญ่แล้วนะไอ้
I'm gonna need you there.
หนุ่มเอ้ยแต่ว่า
Wait a minute.
มันก็มีเรื่องใหญ่เหมือนกันนะพอดีฉันได้รับสายจาก
Why are you asking about Louise? Take it easy. It's just that, uh, you know, Martinez called and said that he's gonna
ไอ้เมนเดสน่ะบอ กว่าจะไปเยี่ยมเธอ นะ แต่เหมือนเขาน่าจะไม่ได้เอาผลไม้ไปให้นะนี่ส่วน
pay her a visit, and I don't think he means to take some fruit.
เรานะครับก็ตังหงิด
Look, the hospital's got security.
ตังหงิดใจเอางานเข้าแล้วเนี่ยแต่
She'll be fine.
แลนแวนบอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องสนใจหรอกนะโรงพยาบาลเขา
Let's you and me just go make some money. You're kidding, right?
มีระบบ
Oh, man, get your priorities in order.
รักษาความปลอดภัยที่แน่นหนานะอืมพี่ไม่ต้องห่วงหรอกเราไปหาเงินกันดีกว่าแต่วิกเตอร์ก็รู้สึกเป็นห่วงคุณหลุยครับก็เลยมาหาคุณหลุยเองซะงั้นเชียวนะครับ
Louise?
เฮ้ยคุณหลุยคุณโอเคไหมเนี่ย
You look good.
Thanks.
ขอบคุณฉันสบายดีโอ้โหเดิน ปลอกันเลยทีเดียว
I feel good.
เชียวครับจังหวะ
You know, for a while I thought I'd lost you.
นี้นะครับนี่
I thought I'd lost you.
พอมาถึง แล้วครับวิกเตอร์ก็ พูดประโยค
Look, I was angry.
สุดประทับ ใจนะครับว่าผมคิด
I shouldn't have said what I did.
Me neither.
ว่า
You want to do something fun?
ผมจะ เสียคุณไปแล้วซะอีกนะ
No business, just me and you.
เนี่ยนี่พอกำลังจะคุยกันนะครับ
Oh, nuts.
ไอ้แหวนก็
It's Lance.
ส่งเพจเจอร์ครับนี่
What the hell?
มากวนสัก
Trapped in a burning building, bring a helicopter.
งั้นเชียวนะ ครับมันบอกว่า
What can I do?
ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของผมนะติดอยู่ในตึก
Business can be fun. There's a helicopter on the roof of the hospital.
และตอนนี้ตึกกำลังจะไฟ
We could take that.
ไหม้มาช่วยผมด้วยอ้าวซะงั้นเชียว <laughs> และนี้คุณหลุยก็บอกว่าเฮ้ยดูเหมือนว่าด้านบนของโรงพยาบาลเนี่ยเขามีเฮลิคอปเตอร์อยู่นะไปยืมเขาได้ละมั้งนะอ่ะทีนี้เราก็ขโมยมาเลยนะครับ <laughs> อ่ะวิกเตอร์บอกว่าดูซิว่าไอ้แลนแวนจะสร้างปัญหาอะไรให้เราอีกแล้วเนี่ยพอมาถึงครับวิกเตอร์ก็บอกว่าไอ้โง่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยส่วนแวนบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกนะพวกคุณไม่มีปัญหาแต่ผมน่ะสิมีปัญหาเพราะว่าจ่ามาติเนสน่ะมันจัดฉากเพื่อมาฆ่าผมและมันก็เอาของของพวกเราไปด้วยเอาไปหมดเลยและเราต้องไปจัดการมันและมาติเนสตอนนี้มันกำลังขับเรือออกไปนอกทะเลเราต้องไปหยุดยั้งมันตอนนี้ไปกันเถอะพวกเราอ้าวซะงั้นเจียวอยู่ดีๆกลัวจะมาเดทกับสาวหรือว่าจะมาคืนดีครับแต่ต้องมาช่วยแลนแวนเพื่อเอาเงินกลับมาด้วยครับแต่เงินทั้งหมดก็เป็นของเราด้วยแหละนะแล้วก็ต้องมาช่วยมันนะครับนี่หลังจากจัดการได้ครับเงินก็จะอยู่ในเรือสปีดโบ๊ทคันใหญ่ลำนี้ครับแล้วก็ให้แลนแวนนะครับขึ้นไปยังเรือลำนี้นะครับแล้วเจอกันแม่แมวเหมียวอ่ะไปซะงั้นเชียวและทีนี้ครับ
I'm sorry. Things just keep cropping up.
แล้วก็ขอโทษกับคุณหลุยนะครับแหมฉันต้องขอโทษคุณจริงๆเลยนะ
Maybe we can still have some fun.
บางทีฉันก็ไม่ได้สนุกกับมันทั้งหมดหรอกนะฉันต้องกลับไปหาลูกแล้วนางสาวแมรี่นะลูกของเธอนะครับแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาคุณกลับไปนี่แล้วก็มาส่งเธอที่หน้า
Sure. Louise, I'll call you real soon.
อพาร์ตเมนต์ของพี่สาวเลยนะครับเฮ้ลูอิ สเดี๋ยวผมจะโทรมานะ
I'm kind of in the middle of a war right now.
ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงสงครามกับไอ้เมนเดสอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะรอคุณ และในภารกิจต่อไปครับมาหา Ricardo Diaz นะครับที่คฤหาสน์สุดหรูของพี่แกนะครับนี่สองคนกำลังคุยดิวโดให้ไม่ใช่เดี๋ยวคุยดิวกันอยู่นั่นเองครับตกลงนะฉันจะยืมเงินคุณนี่พร้อมกับมีดอกเบี้ยก็คือการทำงานให้กับคุณนี่แหละครับนี่เราตกลงกันแล้วสัญญานะโอเค นี่ชนแก้วโว้ยสองคนตกลงทำงานร่วมกันแล้วนะครับและแลนแวนก็จะยืมเงินดีอาร์ตไปด้วยครับนี่เอาไปทำอะไรวะเนี่ย และดีอาร์ตก็พูดหานิดหนึ่งนะครับว่าฉันสามารถฆ่าสองคนแกได้เลยนะถ้าไม่เอาตังค์มาคืนฉันเนี่ยนี่ก็พูดตลกกันนะครับแต่เหมือนจะพูดจริงนะแต่ก็เมาด้วยแหละนะอืม ส่วนเราก็มา
What the fuck have you done now?
ถึงนะครับก็โวยวายนะครับมึงคุยอะไรกันอยู่วะเนี่ยกับไอ้โล้นซ่าคนนี้นะเอามึงก็โล้นเหมือนกันนะพอดีวันนี้นะเออฉันมายืมเงินลูกพี่คนนี้นะอืมนี่มันก็พูดถึงเรื่องของคุณลูอิสด้วยนะครับว่าเออพี่ชายของผมน่ะเออแบบว่า
What is he talking about?
จีบสาวที่มีลูกแล้วด้วยนะอืมส่วนเราบอกว่าเฮ้ไม่ต้องห่วงพวกเขาปลอดภัยแน่นอนแต่สิ่งที่ปลอดภัยมากกว่านั้นเพราะว่าตอนนี้เรามีเงินแล้วเราไม่มีความเสี่ยงนะเพราะว่าพี่ชายคนนี้น่ะเขาจะให้ยืมตังเรานี่แล้วก็เปย์เราหนักมากแน่นอนเลยและแลนแวนก็หลับไปซะงั้นเชียวครับด้วยฤทธิ์เมานะอืมอะไรวะเนี่ยงงเลยทีเดียวเชียวแล้วคุณอยากให้ผมทำอะไรไหมครับเนี่ยผมจะออกไปข้างนอกแล้วกันนะอืมทีนี้ครับพอเราออกมาด้านนอกแล้วครับก็เจอกับลูกน้องนะครับเฮ้ยเห็นเห็นหัวหน้าของผมไหมเนี่ยโชคร้ายนะหัวหน้าของแกนี่มันหลับไปแล้วพอดีผมมีอุปกรณ์ไฮเทคนะที่หัวหน้าของผมสั่งให้ผมไปทำแต่ผมก็ทำไม่เป็นนะผมคิดว่าเออเขาจะให้ผมน่ะไปจัดการไอ้เครื่องปริ้นธนบัตรของไอ้เมนเดสน่ะนี่ส่วนเราก็มีโจทย์กับเมนเดสอยู่ครับแล้วก็อาสามาทำแทนแลนแวนนั่นแหละนะครับก็คือภารกิจนี้ที่จริงแล้วแลนแวนจะเป็นคนทำนะครับแต่แลนแวนเมาไปแล้วเนาะแล้วก็มาทำ เองซะงั้นเชียวนะครับพอเรา
Domestibot, where are you? How did Diego talk me into buying that electric trash can?
ขับ รถมาที่ คฤหาสน์ของไอ้เมนเดสนะครับนี่เราจะได้บังคับเป็นหุ่นกระป๋องรักษาความสะอาดตัวนี้แหละนะครับทุกคนนะเพื่อบังคับมันไปทำลายเครื่องพิมพ์ธนบัตรของไอ้เมนเดสนั่นแหละนะครับนี่มีอุปกรณ์หลายอย่างครับไอ้หุ่นตัวเนี้ยอืมแล้วก็มีเครื่องส่งสัญญาณด้วยครับ
Domestibot, clean the storeroom.
และในระหว่างภารกิจครับไอ้เมนเดสนะครับมันก็จะสั่งนู่นนี่นั่นให้หุ่นตัวนี้ทำเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น
What's that for? What are you doing?
ทำความสะอาดห้องระเบียงอะไรต่างๆครับนี่พอทำเสร็จนะครับเราก็จะมีเวลานิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปตามหาห้องเก็บนั่นเองครับนี่ห้องเก็บสมบัติหรือว่าไอ้เครื่องปริ้นนั่นแหละนะมันจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับทุกคนนะเราต้องหาประตูสีแดงที่อยู่ชั้นหนึ่งครับเพื่อลงไปด้านล่างเนาะพอเรามาถึงแล้วนะครับให้เราใส่รหัสนี้ไปนะครับก็คือรหัสแปด แปดเท่าไหร่ทุกคนจำไม่ได้แปดสี่สองสามนะครับไม่รู้เอามาแต่ไหนนะครับผมดูบทสรุปเอา <laughs> นี่ครับรหัสตู้เซฟเปิดเรียบร้อยแล้วและทีนี้เราก็เอาอาวุธมาเผานะครับก็คือไฟแช็กนะครับนี่และเมนเดสบอกว่าไอ้บ้าเอ้ยไอ้หุ่นกระป๋องเลวไอ้หุ่นกระป๋องเฮงซวยแกทำแบบนี้ทำไมวะอืมและทีนี้ครับภารกิจก็จะเสร็จสิ้นเลยนะครับแบบไม่มีเหตุผลยังไงก็ไม่รู้ <laughs>